สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีทางลูกค้าทางแฟนเพจนกนะคะ ที่กดติดตามนกมาตั้งแต่เพจเก่าที่นกเคยอยู่ค่ายเดิม แล้วก็ยังคงติดตามนกอยู่นะคะ แล้วก็กลับสวัสดีลูกค้าที่เข้ามากดติดตามเพจใหม่นกในครั้งนี้นะคะ ยังไงแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันดีเลิกดีจริง ๆ แล้วทุกวันเป็นวันดีเลิกดีหมดอยู่ที่ตัวเราเองมากกว่านะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อเนอะวันนี้นะคะ ลูกค้านกนะคะเป็นลูกค้าที่อุดหนุนรถนกไปแล้วหนึ่งคันนะคะ แล้วก็ในวันนี้ถือว่าเป็นวันที่นกมีความภาคภูมิใจที่สุด แล้วก็ดีใจมากที่สุด เนื่องจากว่าลูกค้ากลับมาอุดหนุนนกอีกครั้งหนึ่ง สมัยสี่ปีที่แล้วอุดหนุนไปแล้วครั้งหนึ่ง อันนี้คือคันที่สองแล้วนะคะ การที่จะให้ลูกค้ากลับมาอุดหนุนให้นกได้รับใช้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยบอกเลยไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะคะ เป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนในตัวทุกสิ่งทุกอย่างเลย ลูกค้าก็ต้องรีบกลับเข้าไปที่กิจการนะคะ พอลูกค้าเปิดกิจการเป็นอู่ซ่อมรถเปิด car care ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนกจะให้ลูกค้านะคะ ให้สัมภาษณ์นะคะว่า ด้วยเหตุอะไรนะคะทำไมถึงกลับมาใช้กับนกคันที่สองนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ
ครับก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเหมือนอ่า ก็ถามว่าทำไมถึงเลือก ซื้อรถกับพี่นกนะครับ ก็ง่ายทุกอย่างนะครับ บอกตรงๆว่าเงื่อนไขไม่ยุ่งยากนะครับ แค่คิดอยากได้รถโตโยต้าพี่นกจัดสรรให้ทุกอย่าง ของแถมแบบจุกๆนะครับก็
ค่ะ
บอกยังฝากเหมือนเดิมนะครับ ถ้าคิดจะเลือกซื้อรถโตโยต้าต้องนึกถึงพี่นกขึ้นมาทันทีเลยครับ
ค่ะ ค่ะเอองั้นนกขออนุญาตสอบถามลูกค้านิดนึงลูกค้าเปิดกิจการอู่ซ่อมรถแล้วก็เปิดร้านคาแคร์
ใช่ครับ เอ่อ car care ที่หยุดไปแล้วครับพี่นก
อยู่ อ๋อ
ครับ ไม่ได้ทำ
แต่เป็นอู่ซ่อมรถใช่ไหมคะเออเปิดอยู่อู่ซ่อมรถแถวไหนคะเผื่อจะมีลูกค้าอยู่ในบริเวณจังหวัดอยุธยากำลังมองหาอู่ซ่อมรถที่ดีๆนะคะประทับใจเผื่อเขาจะได้เข้าไปติดต่อลูกค้าได้ค่ะ
ใช่ครับผม ครับ ก็สำหรับอู่นะครับ จะตั้งอยู่ข้างโรงพยาบาลราชธานีโรจนะนะครับ ถนนหมายเลข สามศูนย์เก้า นะครับ เส้นที่จะออกไปวังน้อยนะครับ ติดกับสี่แยกอุทัยนะครับ สังเกตง่ายๆ ถ้าเกิดจะไปก็ กดที่ Google บอกค้นหาอู่นพพรเซอร์วิส
อู่นพพรเซอร์วิสนะคะ
ครับ ตอนนี้นะครับจะทางอู่จะ มี service รถใหญ่หน้างาน ซึ่งรถคันนี้ก็จะไปเป็นเพิ่ม กำลังในการ service ลูกค้าไปดูแลลูกค้า ให้ทันท่วงทีพูดง่ายๆว่าให้ตอบสนองลูกค้าได้เร็วขึ้น
ค่ะ
เมื่อก่อนนั้นเมื่อก่อนมีรถอยู่สามคันนะคันนี้คันที่สี่ที่จะไปวิ่ง
ค่ะ
service นะครับ
อ๋อนกรู้แล้วแหละที่เมื่อวานที่ลูกค้าบอกว่าเป็นเป็นคนที่สี่อ่าค่ะค่ะ
ใช่ใช่ครับผม ครับ ซึ่งจะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่ากิจการยังคงอยู่ได้ แล้วก็ ลูกค้ายังยังเยอะอยู่ก็จะเพิ่มจำนวนที่จะ
<laughs> ค่ะ
รถที่จะไป service ลูกค้า
ค่ะซ่อมซ่อมรถเล็กๆบ้างไหมคะ
ต่อไปเรื่อยๆรถเล็กยังทำอยู่ครับพี่นกก็ต้องโทรนัดหมายถ้าเป็นรถเล็กเพราะว่าส่วนมากจะเป็นรถใหญ่ที่ต้องวิ่งออกข้างนอก
ค่ะ อ๋อพวกสิบล้อพวก
ต้องโทรโทรนัดหมาย เป็นเครื่องจักรกลหนัก รถขุดรถแมคโครรถตักรถเกรดพวกนี้
อืม รถแมคโครอะไรพวกนี้ด้วยได้ค่ะค่ะ
ครับผมครับครับพี่นก ครับ
ค่ะโอเค ค่ะก็ลูกค้าท่านไหนนะคะที่ใช้รถแมคโครอยู่รถตักอยู่นะคะที่กำลังมองหาอู่ดีๆอู่ใกล้บ้านนะคะนกแนะนำนะคะอู่นพพรเซอร์วิสเลยหาได้ไม่ยากนะคะอยู่ตรงโรงพยาบาลราชธานีโรจนะนะคะหรือติดต่อมาที่เพจนกได้เดี๋ยวนกจะประสานงานให้นกการันตีการซ่อมนะคะบริการดีเยี่ยมประทับใจลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะคะยังไงแล้วนะคะนกลืมบอกไปวันนี้นะคะลูกค้าออกรถ Prerunner Cab นะคะ เป็นรุ่น Enty นะคะ รถของโตโยต้านะคะก็เปรียบเสมือนเป็นผู้หญิงนะคะที่ไม่ต้องไปแต่งอะไรมากมายก็สวยได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะก็วันนี้นะคะนกก็จะไม่รบกวนลูกค้านานนะคะก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่ กำลังดูเพจนกอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นกด้วยนะคะอีกนิดนึงนะคะลูกค้าของนกก็เหมือนเดิมเนอะถ้าลูกค้าอยากจะทราบว่าใช้เงินดาวเท่าไหร่นะคะแล้วก็ต้องดาวเท่าไหร่นกแนะนำนะคะของนกเน้นวิเคราะห์เคสให้ก่อนใช้โทรผ่าน inbox มาเลยนะคะนกจะดูเคสให้เคสไหนทำจบนกบอกเลยว่าจบเคสไหนไม่จบคือไม่จบนะคะนกจะแจ้งแบบนี้เลยเพราะว่าบางครั้งคำว่าฟรีดาวไม่ได้ใช้ได้กับลูกค้าทุกท่านเสมอไปนะคะยอมเปิดโอกาสเปิดใจให้นกได้เข้าไปคุยด้วยนิดนึงก่อนก็แล้วกันนะคะฝากกดติดตาม YouTube ด้วยนะคะที่ Toyota by นกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้นกขออนุญาตขอตัวก่อนนะคะขอบคุณค่ะ